ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 5S Story วันนี้เรามีเรื่องราวมานำเสนอ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันมาก ทั้งสองคบหากันได้5 ปี โดยฝ่ายชายตั้งใจไว้ว่า ถ้าเขาเรียนจบ เขาจะให้ญาติผู้ใหญ่ไปสู่ขอแฟนสาว แต่แล้วความฝันของชายหนุ่มก็ต้องพังทลาย เพราะฝ่ายหญิงนั้นได้รู้จักคบหากับผู้ชายคนใหม่ ทั้งหล่อและรวยกว่าตนเป็นร้อยเท่า ทำไมน้ำถึงทำกับพี่แบบนี้ ทำไมฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้ ในเมื่อชีวิตฉันทั้งชีวิต ฉันต้องเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไม่ใช่หรือไง น้ำหนึ่งให้เหตุผลกับแฟนหนุ่มว่า ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง มีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดแต่งงานสักครั้ง เธอก็อยากที่จะเลือกผู้ชายที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุด ที่ไม่ทำให้เธอต้องลำบากในวันข้างหน้า พี่ทำให้ฉันสบายได้หรือไม่ล่ะ ขนาดจะแต่งงาน พี่ยังขอเวลาเก็บเงินก่อน แล้วอย่างนี้จะเลี้ยงฉันรอดเหรอ แต่เรารักกันไม่ใช่เหรอ มันมีอะไรที่สำคัญมากกว่าความรักที่พี่มีต่อน้ำหนึ่ง พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ทำให้น้องต้องลำบาก พี่จะให้น้องอยู่บ้าน แล้วพี่จะเป็นคนหาเงินเอง ไม่ว่าอาทิตย์จะพูดเส้นใด มันก็ไม่เข้าหูหญิงสาวอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอไม่ได้รู้สึกรักแฟนหนุ่มอีกต่อไป พี่ทำให้ฉันเสียเวลามากพอแล้วนะ5 ปีที่เราคบกันมา มันก็มากเกินพอสมควรแล้ว ฉันว่าพี่ปล่อยฉันไปเถอะ พี่เอาเวลาที่จะมาอ้อนวอนฉัน ไปทำมาหากินจะดีกว่านะ เผื่อชีวิตพี่จะดีขึ้นบ้าง คำพูดของแฟนสาว มันทิ่มแทงดวงใจของชายหนุ่มเป็นอย่างมาก น้ำตาลูกผู้ชายหลั่งไหลอาบสองแก้ม กลอกั้นความเสียใจไว้ไม่อยู่ หลังจากนั้นในเวลาต่อมา ทั้งคู่ก็เดินหันหลังให้กัน ที่จริงแล้ว ครอบครัวของแฟนหนุ่มนั้น เขาก็ไม่ได้ถือว่าร่ำรวย ฐานะของเขาก็ปานกลาง ตั้งแต่ที่เลิกลากับแฟนสาวนั้น อาทิตย์ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน นึกถึงคำพูดของน้องหนึ่ง ที่เคยดูถูกเขาเอาไว้ สักวันหนึ่งพี่จะทำให้เธอเป็นคนกลับมาอ้อนวอนพี่เองนะน้องหนึ่ง ชายหนุ่มผูกใจเจ็บกับแฟนสาว เขาจึงใช้เวลาที่มีอยู่ ทุ่มเทในการทำหน้าที่การงาน จนกระทั่งตอนนี้ อาทิตย์ก็มีเงินมากพอที่จะเปิดบริษัทส่วนตัว ท่านประธานคะ คนที่จะมาสัมภาษณ์งานเดินทางมาถึงแล้วค่ะ บอกเขาให้เข้ามาได้เลย พนักงานในบริษัทเดินนำหน้าพาหญิงสาวคนหนึ่ง เข้ามาสัมภาษณ์ในห้องทำงานของท่านประธาน ทันทีที่ชายหนุ่มเห็นใบหน้าของหญิงสาว ก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะใบหน้าของหญิงสาว ที่ยืนอยู่ข้างหน้าช่างคล้ายกับแฟนเก่าของเขา แต่จะต่างกันตรงที่ว่า หญิงที่อยู่ตรงหน้านี้ มีใบหน้าที่หวานตากลมกว่า สวัสดีค่ะท่านประธาน หญิงสาวส่งเอกสารที่นำติดตัวมา ยื่นส่งให้กับชายหนุ่ม และเมื่ออาทิตย์เห็นชื่อและนามสกุลของเธอ ชายหนุ่มจึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัย ก่อนจะรู้ว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นพี่สาวแท้ๆของอดีตคนรักเก่า ช่างบังเอิญจริงๆ ท่านประธานพูดว่าอะไรนะคะ อ๋อ เปล่า ไม่มีอะไร ตกลง ผมรับคุณเข้าทำงานในตำแหน่งหน้าที่เลขาของผมเอง นาดารู้สึกแปลกใจที่ชายหนุ่มตนเองนั้น ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ หรือสอบถามเกี่ยวกับประสบการณ์ ด้านการทำงานของเธอเลย ดิฉันเริ่มทำงานได้วันไหนหรือคะ พรุ่งนี้เลย และเมื่อนาดาเดินออกจากห้องมา พนักงานสาวที่เป็นคนพาเธอเดินเข้าไปนั้น ได้สอบถามหญิงสาวว่า ท่านประธานไม่ได้รับเธอเข้าทำงานเหมือนกับคนอื่นๆที่มาสัมภาษณ์ใช่หรือไม่ นาดาทำหน้าสงสัยก่อนจะตอบกลับว่าชายหนุ่มรับเธอเข้าทำงาน แถมยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เธอด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไง มีอะไรหรือเปล่าคะ พนักงานสาวได้เล่าให้นาดาฟังว่าโดยปกติแล้วท่านประธานจะเป็นคนรับคนเข้ามาทำงานได้ยากมาก เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเจ้านายตัดสินจากคุณสมบัติอันใด ซันซื่อหมูยินดีที่ได้รู้จักนะนาดา พรุ่งนี้เจอกันนะ ทั้งสองทำความรู้จักกันเรียบร้อย หลังจากนั้นนาดาก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้าน ระหว่างที่หญิงสาวยืนอยู่ที่ลานจอดรถ ชายหนุ่มก็ได้เฝ้ามองเธอผ่านกระจกใส ฉันคิดออกแล้วว่าจะเอาคืนเธอได้ยังไงน้ำหนึ่ง นาดานำเรื่องที่ตนได้งานทำไปเล่าสู่ครอบครัวฟัง ก็แค่ได้งานทำจะดีใจอะไรกันนักกันหนา สู้หนูก็ไม่ได้ อยู่บ้านเฉยๆ ให้สามีเลี้ยง สบายกว่าตั้งเยอะ ผู้เป็นพ่อส่งเสียงสะกิดให้ลูกสาวคนเล็ก สงบปากสงบคำไว้มั่ง พอดีใจด้วยนะ แล้วนี่ลูกเตรียมพร้อมไว้หรือยังล่ะ ที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้ พร้อมแล้วค่ะพ่อ ผู้เป็นพ่อได้ส่งกุญแจรถเก๋งให้กับลูกสาวเป็นของขวัญ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถเก๋งป้ายแดง แต่รถคันนี้ก็เป็นรถของขวัญวันแต่งงานของพ่อและแม่ อีกอย่างตอนนี้มารดาของเธอนั้นก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ครอบครัวนี้จึงอาศัยกันอยู่3คน มีพ่อ น้องหนึ่ง และนาดา ในส่วนของน้องคนเล็กนั้น เป็นคนมีนิสัยทะเยอทะยานตั้งแต่เด็ก ผิดจากคนเป็นพี่สาว ที่เป็นคนรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างมาก น้ำหนึ่ง แล้วนี่น้องจะมานอนที่บ้านกี่วัน ที่พี่สาวถามเช่นนั้น ก็เป็นเพราะว่าน้ำหนึ่งได้แต่งงานแยกครอบครัวออกไปแล้ว แล้ววันนี้เธอก็มาเยี่ยมพ่อ ว่าจะอยู่สัก 2-3 วันนะพี่ อยู่บ้านก็เบื่อ ไม่ได้ทำงาน นอนกินไปวันๆ พูดยังไม่ทันขาดคำ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พี่สาวได้สังเกตเห็นสีหน้าของน้องสาว ตอนที่รับโทรศัพท์ เธอมีอาการวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่จะได้ยินเสียงเล็ดลอดออกมา บอกให้น้องหนึ่งรีบกลับบ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะเจ็บตัวได้ มีอะไรหรือเปล่าน้องหนึ่ง ไม่มีอะไรค่ะพี่ ฉันต้องกลับบ้านแล้วแหละ ฉันไปก่อนนะ ไว้เจอกัน คนเป็นพี่สาวกำลังสงสัยว่าชีวิตของน้องสาวที่เขาชอบพูดมาตลอดนั้น ยังอยู่สบายดีหรือไม่ โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วง สามีหนูเลี้ยงดีจะตาย ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยล่ะ ดีแล้ว พี่กับพ่อจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรา ถ้าอย่างนั้นน้องรีบกลับไปเถอะนะ ขับรถดีๆนะจ๊ะ และเมื่อน้ำหนึ่งกลับไปถึงบ้าน ก็ได้ถูกสามีตวาดใส่เสียงดังลั่น นี่เธอไปไหนมาบ้านส่องไม่รู้จักอยู่ ถึงฉันจะไม่ให้เธอออกไปทำงาน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆ หัดทำความสะอาดบ้านซะบ้าง ใยแมงมุมมันยุ่งเหยิงเต็มหัวไปหมดแล้ว จ้ะจ้ะพี่ ฉันจะรีบทำเดี๋ยวนี้ละจ้ะ ความเป็นจริงแล้ว แม้ว่าสามีของน้ำหนึ่งนั้นจะรวยก็จริง แต่ชายหนุ่มก็เป็นคนขี้งก ไม่ได้ให้เมียนั้นใช้สักกะบาท กว่าจะได้เงินผัวแต่ละบาทนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งบ้านหลังใหญ่โต เขาก็ไม่ได้จ้างแม่บ้าน น้องหนึ่งเองก็เคยถามและได้คำตอบกลับจากสามีว่า ถ้าหากเขาจะจ้างแม่บ้าน แล้วเขาจะแต่งเมียเข้ามาอยู่ทำไม แต่หญิงสาวก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้กับกลุ่มเพื่อนๆได้ฟัง เพราะหล่อนอายเพื่อนและอายครอบครัว นาดาได้ออกไปทำงานกับท่านประธานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และน้ำหนึ่งก็ได้ออกไปทานข้าวกับเพื่อนๆ เมื่อนาดาเห็นน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งก็เรียกนาดาไปพบ ขอโทษนะคะ ดิฉันขอคุยกับน้องสาวสักครู่นะคะ นาดาขออนุญาตเจ้านายเดินไปคุยกับน้องสาว พี่นาดา คนนี้เจ้านายพี่เหรอ ใช่จ้ะ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นเพื่อนกับสามีของน้องหรอ น้องหนึ่ง มัวแต่ยืนใจลอย ไม่ได้ยินสิ่งที่พี่เอ่ยถาม และพูดออกมา อาทิตย์เขาเปลี่ยนไปมาก จากสภาพชายหนุ่มในตอนนั้น ดูหล่อเท่ smart ไป ไม่ต่างจากหนุ่มไฮโซ น้องหนึ่ง เป็นอะไรหรือเปล่า น้องได้ยินที่พี่พูดไหม อ๋อเปล่าจ้ะพี่ พี่นาดาคะ พี่ช่วยอะไรน้องหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ น้ำหนึ่งต้องการให้พี่สาวฝากงานให้กับเธอ แต่ช่วงนี้บริษัทยังไม่ได้รับพนักงานเลยนะน้องหนึ่ง น้ำหนึ่งได้พูดต่อไปอีกว่า ให้พี่สาวลองไปถามท่านประธานดูก่อน เพราะถ้าหากเขารู้ว่าเป็นน้องหนึ่ง ยังไงเขาก็ต้องรับเข้าทำงานอย่างแน่นอน หญิงสาวมั่นใจเช่นนั้น น้ำหนึ่งได้ขอหยิบยืมเงินพี่สาวมาจ่ายค่าอาหาร เพราะเกิดเหตุปัญหาบัตรเครดิตของเธอ และหลังจากนั้น น้องหนึ่งก็จำภาพของอาทิตย์ในร้านอาหารจนติดตา ทำให้อดคิดถึงในเมื่อครั้งอดีตไม่ได้ หญิงสาวมองชายหนุ่มจนลับตา แต่ดูว่าอาทิตย์นั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย และเขาก็ไม่ได้สายตาแลมองเธอเลยด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้กับนาดา ชายหนุ่มก็รู้สึกดี เพราะหญิงสาวเธอเป็นคนมีทัศนคติดี แถมยังตั้งใจทำงานที่เขามอบหมายให้ นาดาก็จัดได้หมด ตอนแรกอาทิตย์ก็คิดว่าจะใช้นาดาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นแฟนเก่า แต่เพราะความน่ารักของหญิงสาว เขาก็ลืมเลิกล้มทุกอย่าง และตัดสินใจลบเรื่องราวในอดีตให้หมดสิ้น อีกฝั่งทางด้านของสามีน้องหนึ่ง เมื่อครั้งกลับไปถึงบ้าน หญิงสาวได้สอบถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นกับบัตรเครดิตของเธอ ก่อนจะรู้ความจริงว่าสามีเป็นคนอายัดบัตรนั้นไว้ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ พี่รู้ไหมว่าฉันไปกินข้าวกับเพื่อนๆ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร โชคดีแค่ไหนที่ฉันเจอพี่สาวอยู่ที่นั่นพอดี ทำไมอย่างนั้น ฉันคงต้องอับอายขายขี้หน้าเพื่อนเขาแน่ มันก็เป็นเรื่องของเธอ เงินก็ของฉัน ฉันจะทำอะไรกับเงินของฉันก็ได้ ถ้าเธออยากมีเงินใช้ เธอก็ต้องไปทำงานสิ ในที่สุดสามีของน้ำหนึ่งก็ออกลาย ไหนพี่บอกว่าจะให้ฉันอยู่อย่างสุขสบายยังไงล่ะ แล้วทำไมพี่มาพูดแบบนี้ล่ะ สามีได้โต้ตอบกลับไปว่า ก็เขาให้เธออยู่เฉยๆ อย่างสุขสบายแล้วนี่ไง ก็คือหญิงสาวนั้นไม่ต้องออกไปทำงาน แต่หล่อนจะไม่ได้ใช้เงินสักบาทสักสตางค์ ส่วนกับข้าวกับปลา ค่าใช้จ่ายในบ้าน สามีจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมด พี่โกหกฉัน ฉันโกหกอะไรเธอตรงไหน เธอลองคิดถึงคำพูดของฉันดูดีๆสิ ในวันที่ฉันพูด เพราะความอยากสบายตั้งแต่แรกแท้ๆ ทำให้หญิงสาวไม่ได้สนใจข้อตกลงที่ชายหนุ่มนั้นเคยให้เอาไว้กับเธอ แต่ใครจะคิดว่าสามีขี้งกได้ถึงเพียงนี้ ทั้งสองทะเลาะกันดังสนั่นลั่นบ้าน จนน้ำหนึ่งตัดสินใจที่จะกลับบ้านตนเอง ตัดภาพไปที่บริษัท เมื่อนาดาได้ยื่นคำร้องขอสมัครงานให้กับเจ้านาย สุดท้ายแล้วอาทิตย์ก็ปฏิเสธน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งที่รู้เช่นนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อในหูของตนที่ได้ยิน หญิงสาวจึงตัดสินใจไปดักพบเจอชายหนุ่มอีกครั้ง อาทิตย์ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ ขอเวลาสักประเดี๋ยวได้ไหม ชายหนุ่มที่ได้ยินเช่นนั้น เขาก็ได้ปฏิเสธ และไม่มีเรื่องอะไรจะพูดคุยกับเธอทั้งสิ้น คุณอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ ฉันรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหมคะอาทิตย์ เธอเข้าใจผิดแล้ว อาทิตย์ยังได้พูดต่ออีกว่า เขาลืมอย่างสนิทใจ และตอนนี้เขาก็กำลังมีรักครั้งใหม่กับพี่สาวของน้ำหนึ่งนั่นเอง นี่พี่นาดา คงจะอ่อยพี่ละสิ หุบปากของเธอนะ น้ำหนึ่ง อย่าคิดว่าพี่สาวของเธอจะมีนิสัยเหมือนเธอ เธอเองก็ไม่เคยรู้ตนเองเลยใช่ไหม อาทิตย์พูดต่ออีกว่า นาดา เธอไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าชายหนุ่มกำลังจีบเธออยู่ เพราะหญิงสาวเองนั้นก็ไม่ได้สนใจ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่จริง อาทิตย์เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันเถอะนะ ฉันยังรักคุณอยู่ ระหว่างที่หญิงสาวกำลังตื้ออ้อนวอนชายหนุ่ม จู่ๆสามีของหล่อนก็ได้โผล่มาและกระซากแขนของภรรยาของตนให้กลับบ้านทันที กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ น้องหนึ่งได้บอกกับอาทิตย์ว่าให้ช่วยเธอด้วย แต่ชายหนุ่มนั้นก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเพื่อให้เธอหลุดพ้นจากชายคนนี้ นี่น้องหนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่า อาทิตย์ตะโกนถามด้วยความตกใจ เมื่อเห็นน้องหนึ่งหน้าตาซีดเผือก ร่างกายสั่นเทา เหมือนกำลังพยายามข่มกั้นอะไรบางอย่างไว้ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่สติของเธอจะวูบลง ร่างกายของเธอทรุดลงกับพื้น อาทิตย์รีบเข้าไปประคองพร้อมกับตะโกนเรียกให้คนช่วย แต่สามีของน้องหนึ่งกลับดึงเธอขึ้นอย่างรุนแรง พร้อมกับลากเธอออกไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้อาทิตย์ยืนมองด้วยความรู้สึกผิดและคำถามมากมายที่วนอยู่ในหัว